ป้าเล็กตามสั่งบึ้มบึ้มวันนี้พลอยเดินทางมาทำธุระแถวคลองด่านก็มี
แล้ว
FC ในช่องแนะนำให้พลอยลองมาทานข้าวร้านนี้ บอกว่าพี่พลอยคะลองมาทานข้าวร้านนี้ให้หน่อยอยากรู้ว่ามันบึ้มบึ้มจริงหรือเปล่าเมื่อ
ใน
FC ในช่องเราขอร้องเราก็ต้องมาสิคะ ทางเข้าร้านเนี่ยเป็นซอยเล็กๆขับเข้ามาเรื่อยๆร้านคุณป้าเล็กเขาจะอยู่สุดซอยเลย ที่ร้านคุณป้าเนี่ยจะมีแค่2โต๊ะจะมีโต๊ะนอกกับโต๊ะใน
จานแรก
ที่พลอยสั่งไปจะเป็นข้าวผัดกะเพราทะเลนะคะ แต่ก่อนป้าเขาขาย 40 บาทตอนนี้ปรับราคาเป็นจานละ 60 บาทแล้วนะคะ ผัดกะเพราทะเลเนี่ยจะมีทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกคุณป้าเขาน่าจะใช้ไซส์ใหญ่เพราะว่าแว่นปลาหมึกเนี่ยก็คือใหญ่มาก รสชาติส่วนตัวพลอยคิดว่ากลางๆเหมือนผัดกะเพราทั่วไป ส่วนข้าวเนี่ยก็คือไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ แต่ข้าวป้าเนี่ยให้เยอะมากๆ ส่วนกุ้งที่คุณป้าให้มาเนี่ยหลายตัวนะคะ ทุกคน แล้วพลอยก็หันไปเห็นหมูกรอบคือน่ากินมากก็สั่งเป็นกะเพราหมูกรอบมาอีกหนึ่งราคาจานละ
ลา
60 บาทเหมือนกันค่ะ รสชาติอร่อย